สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้มาคุยนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นคู่ดึกประจำคืนวันอาทิตย์เตะเวลาเที่ยงคืนท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะน็อตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับครึ่งแรกเนี่ยเปิดมาสเปอร์ถือว่ามาได้ดุเลยนะครับนำเร็วได้ด้วยแต่พอฟอเรสต์ตีเสมอปุ๊บเนี่ยเกมเปลี่ยนเลยนะครับจบครึ่งแรก หนึ่งหนึ่ง แล้วสเปอร์เนี่ยถือว่ามารัวครึ่งหลังสำเร็จนะครับกองหลังเนี่ยขึ้นมายิงสองลูกเลยเป็นว่าจบเกมสเปอร์จบด้วยชัยชนะ สามหนึ่ง นะครับแล้วก็กดดันไล่ล่าพื้นที่ top four อย่างมันต่อเนื่องต่อไปกับแอสตันวิลล่าแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับสิบเอ็ดตัวจริงวันนี้ฝั่งสเปอร์มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจูเลโมวิคาริโอคนหลังสี่คนมีมิกกี้ฟันเดอร์เฟนจับคู่คริสเตียนโรเมโรแบ็กซ้ายเดซินีโดกี้แบ็กขวาเปโดปอโรกองกลางสามคนมีอีฟบิซูมาจับคู่ปาร์ปมาตาซาของกลางตัวรุกเจมส์แมดิสันปีกซ้ายติโมแวนเนอร์ปีกขวาเบรนนานจอห์นสันส่วนศูนย์หน้าเป้าซอนเฮงมินนะครับหรือว่าเปลี่ยนทีมตำแหน่งเดียวนะครับจากนัดล่าสุดบุกไปเสมอเวสต์แฮมมา หนึ่งหนึ่ง ในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับวันนี้เนี่ยพัก โรดิโก้เบนทันคูนะครับเป็นตัวสำรองแล้วกลับมาใช้ปั๊บมาราซากองกลางชาวเซเนกัลนะคืนตัวจริงเหมือนเดิมนะครับส่วนทางฝั่งฟอเรสต์ยึดชุดเดิมจากนัดล่าสุดเลยนะครับที่ถือว่าฟอร์มแจ่มชนะฟอเรสต์ ขออภัยนะครับเปิดบ้านชนะฟูลแลม สามหนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูแมตต์เซลคนหลังสี่คนมีมูริโลจับคู่แอนดรูโอโมบามิเนเล่แบ็กซ้ายโอลาไอนาแบ็กขวาเนโกวิลเลียมกองกลางสามคนมีดานิโลจับคู่ไรอันเยสกองตัวรุกมอร์แกนกิฟไว้ปีกซ้ายคาลัมฮัสซันโอดอยปีกขวาแอนโทนีลังกาส่วนศูนย์นอตเป้าคริสวูดนะครับสำหรับเกมในวันนี้นะครับในส่วนของครึ่งเวลาแรกเปิดมาเนี่ยเป็นเกมที่สเปอร์ถือว่ามาได้ดุดันเลยนะครับตามสไตล์บอลของนาแอนเลยที่ถือว่ามาครองบอลแล้วก็จะบุกแบบทางแบ็กกันนะครับแล้วก็มีปีกสองข้างตรงกลางก็แทงได้อะไรแบบนี้นะครับมาทุกทิศทุกทางเลยเป็นสิ่งที่สเปอร์ถือว่ามาดีเลยนะครับเจ้าบ้านวันนี้ส่วนฟอเรสต์เนี่ยก็โดนบังคับให้เล่นเกมรับโดยปริยายเลยซึ่งก็ต้องบอกว่าในช่วงที่สเปอร์ดีเนี่ยจะเป็นช่วงประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับก็จะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งเลยของครึ่งเวลาแรกประมาณนี้นะครับก็ในช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยสเปอร์สามารถนำไปได้หนึ่งประตูนะครับลูกแรกมาในนาทีที่สิบหกจากติโมแวนเนอร์นะครับขึ้นมาทางฝั่งซ้ายตรงนี้ก่อนที่จะเปิดเข้าในแล้วเป็นมูริโลที่พยายามจะสกัดบอลแต่เหลี่ยมไม่ดีเป็นการทำเข้าประตูตัวเองไปนะครับสเปอร์ก็เลยนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าหลังพ้นช่วงนาทียี่สิบห้าไปแล้วเนี่ยก็ฟอเรสต์ในจังหวะที่เขาบุกขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วเป็นประตูทำให้โมเมนตัมเกมวันนี้เปลี่ยนไปเลยนะครับนาทีที่ยี่สิบเจ็ดบอลขึ้นมาทางฝั่งขวาของฟอเรสต์นะครับตามทางเรื่อยๆเลยเนโกวิลเลียมนะครับแบ็คขวาจ่ายเข้ามาให้อิลังกาเนี่ยได้ลากต่อแล้วก็เปิดเข้าในคริสวูดเป็นคนที่รออยู่ในกรอบเขตโทษแล้วยิงนะครับก็เลยตีเสมอสำเร็จหนึ่งประตูต่อหนึ่งหรือว่าลูกนี้อูโดกี้ทางฝั่งนี้ก็หลุดผ่านตลอดเลยก็ว่าได้นะครับ work rate ในการมาช่วยเกมรับตรงนี้ถือว่าเบาไปนิดนึงนะครับปล่อยง่ายไปก็เลยโดนไป หลังนั้นก็ถือว่าเป็นเกมที่สเปอร์เนี่ยไม่สามารถขึงได้อีกเลยนะครับหลังนั้นเป็นโมเมนตัมที่เทไปทางฟอเรสต์ตลอดจนจบครึ่งเวลาแรกเลยนะครับโดยฟอเรสต์มีโอกาสที่เกือบจะพลิกแซงแล้วด้วยนะครับเป็น สองหนึ่ง เนี่ยจากจังหวะที่น่ากลัวที่สุดคือนาทีที่ สามสิบสี่ นะครับแลนเยสมีโอกาสได้ยิงไกลไปนะครับวิคาริโอปัดกระชอกนะครับบอลเนี่ยมาเข้าทางคริสวูดนะครับที่ซ้ำเข้าไปแบบเต็มข้อเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าเสาแทบหักครับลูกนี้มี ลูกนี้เนี่ย ถือว่าบอลไปโดนเสาเขาอย่างจังเลยนะครับแล้วก็ถือว่าพลาดเป็นโอกาสทองที่สุดในเกมวันนี้ของทางฟอเรสต์เลยก็ว่าได้นะครับหลังจากนั้นยังมีโอกาสเพิ่มเติมอีกครั้งก็จะเป็นอีลังกาพวกนี้นะครับหรือขึ้นมายิงนะครับรวมถึงโอดอยด้วยแต่ก็มีวิคาริโอเนี่ยช่วยเซฟไว้ได้เช่นกันนะครับก็เลยเป็นโอกาสทองอีกประมาณครั้งสองครั้งที่ทางฟอเรสต์เนี่ยมีโอกาสขึ้นมายิงแต่ก็ไม่ได้ไปนะครับทำให้จบเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกเสมอกันอยู่ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับลงมาเนี่ยสเปอร์ไม่รอช้าเปลี่ยนตัวแก้เกมเลยนะครับในช่วงพักครึ่งเนี่ยถอดกลางคู่เลยนะครับอีปิซูมาแล้วก็ปามาตาซาออกแล้วส่งอ่าปีเอมิลฮอยเบียนะครับกับโรดิโกเบนทันคูลงมาทั้งคู่เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าการเปลี่ยนจุดนี้เนี่ยลงมาช่วยยกระดับเกมของสเปอร์ได้ดีมากเลยนะครับเพราะว่ากลับมาแล้วในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยสเปอร์กลับมาดีเหมือนในช่วงครึ่งแรกที่ออกสตาร์ทเกมมาเลยนะครับก็คือพวกเขา dominance เกมครองเกมได้เหนือกว่าตั้งแต่ต้นเลยนะครับแล้วเกมบุกเนี่ยก็เริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วจนแล้วจนรอดพอพวกเขาบุกนวดมาเรื่อยๆนะครับประตูก็มาจนได้นะครับใช้เวลาไม่นานด้วยเจ็ดนาทีเท่านั้นในช่วงครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบสามนะครับ ซอนจ่ายให้กับทางมิกกี้ฟันเดอร์เฟนนะครับที่ต้องบอกว่าจังหวะนี้เนี่ยเขาเติมขึ้นมาสูงมากอยู่บริเวณหัวกะโหลกกรอบเขตโทษเลยนะครับก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปเลยถือว่าเป็นการเติมขึ้นมาแล้วยิงลูกนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับบอลเนี่ยเป็นประตูเลยทำให้สเปอร์แซงสำเร็จในเกมวันนี้เป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเป็นโมเมนตัมที่กดไปทางสเปอร์หนักยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับเล่นไปเรื่อยๆอีกห้านาทีถัดมาสเปอร์ก็ได้ลูกสามทีนี้คือเกมสบายเลยนะครับสำหรับรายละเอียดในลูกนี้ก็จะเป็นบอลจากแมดิสันนะครับที่เปิดจากทางฝั่งซ้ายเข้ามานะครับโรดิโกเบนทันคูเป็นคนที่โขกชงแล้วปอโร่เนี่ยได้ยิงจังหวะสุดท้ายเข้าไปนะครับทำให้เป็น สามหนึ่ง แล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยฟอเรสต์ ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะหายไปเลยนะครับส่วนสเปอร์เนี่ยก็คุมจังหวะครองบอลครองเกมไปเรื่อยๆนะครับก็มีการแก้เกมนะครับทั้งสองทีมเลยทั้งฝั่งสเปอร์เนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนพวกคูลูเซฟสกี้นะลงมานะครับเป็นให้โอกาสคนที่ถือว่าฟอร์มอาจจะตกไปบ้างลงมาในช่วงท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนทางฟอเรสต์เนี่ยจะเปลี่ยนพวกดิวอกโอริกี้นะครับลงมามีนิโคลัสโดมิงเกสลงนะครับแทนกิฟไว้ตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วน เพราะว่าอย่างกิฟไว้เนี่ยขอขยายความเพิ่มหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเขามีการกุมน้ำประคบน้ำแข็งนะครับตอนออกมาเนี่ยบริเวณที่ต้นขาก็คาดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนออกมานะครับถ้าเป็นลักษณะเกมที่ยังไม่ขาดแบบนี้เพราะว่าเป็นตัวหลักแต่เนี่ยตรงนี้เปลี่ยนเพราะการบาดเจ็บน่าจะชัวร์นะครับสำหรับทางฟอเรสแต่ก็การเปลี่ยนตัวของเขานะครับโอริกี้ลงมาปีนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นฟอร์มที่ดีอะไรของเขานะครับโอริกี้ในช่วงที่อยู่กับฟอเรสหรือว่าช่วงที่อยู่มิลานอะไรปีสองปีก่อนเนี่ยก็ไม่ได้ดีอะไรนะครับลงมาก็ยกระดับเกมไม่ได้นะครับก็ ช่วงท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าสเปอร์จะได้เพิ่มเอาด้วยนะครับนาทีแปดสิบสี่เนี่ยมีโอกาสซอนยิงนะครับแล้วเซลเนี่ยเซฟไปปัด สุดท้ายบอลไปชนเสานะครับเนี่ยเป็นโอกาสทองเลยที่จะได้ สี่หนึ่ง แต่จนสุดท้ายแล้วนะครับสเปอร์ก็บวกประตูเพิ่มไม่ได้จนจบเกมนะครับเลยจบแค่สกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับในเกมวันนี้ก็สรุปสิ่งที่เห็นได้หลังจบเกมวันนี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่สเปอร์เนี่ย ถ้าบอกว่าถ้าในองค์รวมเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีกว่าฟอเรสต์ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมเลยนะครับโดยช่วงที่ฟอเรสต์ดีเนี่ยจะมีช่วงตั้งแต่ประมาณนาทีที่ ยี่สิบห้า จนถึง สี่สิบห้า เท่านั้นนะครับนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงท้ายที่สเปอร์เนี่ยผ่อนเกมไปแล้วเขาถึงจะกลับมาดีนะครับแต่มันก็สายไปแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไปเป็นเกมที่ก็สเปอร์สุดท้ายคว้าชัยเก็บสามแต้มได้สำเร็จนะครับ key เลยวันนี้ก็จะเป็นตรงกลางด้วยนะครับแก้เกมของนายแอนเนี่ยที่ส่งคู่กลางนี้ลงมาเนี่ยถูกจุดเลยนะครับจากตรงกลางที่ถือว่ากำลังแกว่งๆเลยแต่ก็กลับมาได้เพราะจุดนี้นะครับเราก็มาลงรายละเอียดสิบเอ็ดตัวจริงกันฝั่งทั้งสองฝั่งกันเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละแดนอะไรเนี่ยน่าสนใจกันบ้างเริ่มที่ฝั่งสเปอร์เจ้าบ้านในวันนี้กันก่อนนะครับถือว่าวันนี้เนี่ย ก็นอกจากตรงกลางเนี่ยที่เป็นจุดเด่นนะครับที่ผมจะนำเสนอเลยก็ครึ่งแรกในความจริงบิซูมากับซาก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีช่วงที่เขาเล่นไม่ดีเลยนะครับก็ความจริงช่วงดีก็คือในช่วงที่เขามาได้ดุตอนต้นเกมเนี่ยนะครับก็ยังโอเคอยู่แต่พอเสียศูนย์แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างแกว่งทั้งคู่เลยนะครับอย่างซาเนี่ยก็จะเสียบอลบ่อยส่วนบิซูมาเนี่ยก็จะแบบมึนๆอะไรเงี้ยหน่อยนะครับจนพอเปลี่ยนเป็นครึ่งหลังเนี่ยก็ ทางฮอยเบียร์แล้วก็เบนทันกูลงมามันก็ยกระดับได้จริงนะครับทั้งคู่เลยแต่ก็ใช่ว่าสุดท้ายช่วงท้ายๆเนี่ยจะเนียบนะครับเพราะฮอยเบียร์ช่วงท้ายก็มีจ่ายเสียในหน้ากรอบเขตโทษตัวเองอะไรเงี้ยก็มีอยู่นะครับ ก็เลยเป็นว่าช่วงนี้เนี่ยสเปอร์ถ้าจะให้ขยายความหน่อยก็คือช่วงนี้ในสิบเอ็ดตัวจริงของเขาเนี่ยอาจจะต้องมีการหมุนเวียนในการบริหาร squad เนี่ยมากหน่อยนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีฟอร์มที่ไม่ค่อยนิ่งเท่าที่ควรนะครับก็ต้องหมุนๆกันใช้ตรงนี้ของพอสเตโคกลูนะครับก็เห็นเขาพยายามจะสลับในแต่ละเกมอยู่นะครับอย่างเกมที่แล้วเนี่ยเป็นทันคูออกสตาร์ทก่อนในตรงกลางแทนปั๊บซาอย่างเงี้ยนะครับก็เนี่ยเขาพยายามจะหมุนทีมละเนี่ยก็เห็นได้เรื่อยๆนะครับส่วนเรามาพูดเกมรับกันบ้างนะครับสเปอร์วันนี้ผมค่อนข้างชอบฟันเดอร์เฟนนะครับแล้วก็เปโดปอโรเป็นสองคนที่ค่อนข้างจะเด่นนะครับ อย่างฟันเดอร์เฟนในเกมรับเนี่ยคือดีเลยดีที่สุดในแผงวันนี้นะครับส่วนเกมรุกก็ดีที่ขึ้นมาเติมโอกาสมีในเกมรุกก็ทำได้ด้วยนะครับถือว่าแจ่มไปเลยในวันนี้นะครับส่วนปอโรเนี่ยในเกมรับเนี่ยอาจจะมีหลุดบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากสักเท่าไหร่ส่วนเกมรุกนะถือว่ายังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับจะเติมสนุกเสมอเวลาที่ปอโรเล่นทางฝั่งขวานะครับส่วนทางอูโดกี้กับโรเมโรเนี่ยอาจจะดู drop ๆมาหน่อยในวันนี้นะครับเพราะว่าฟันเดอร์เฟนเนี่ยจะแบกไว้เยอะเลยสำหรับโรเมโรนะครับจะมีหลุดในหลายๆจังหวะส่วนอูโดกี้เนี่ย ในแง่ของเกมรับเนี่ยก็ปกติ ก็ผมเคยตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าเขาเป็นแบ็คหลังสามนะครับก่อนที่จะย้ายมาสเปอร์ในปีนี้ก็ช่วงแรกๆของฤดูกาลเนี่ยเขาจะเล่นได้ดีนะครับแต่ในช่วงสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยมักจะมีเกมที่เขาหลุดในเกมรับบ่อยๆนะครับอย่างวันลูตันเนี่ยก็จะโดนเจาะทางนี้เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าตรงนี้เป็นจุดที่อุโดกี้เนี่ยอาจจะต้องเรียกสติดึงหน่อยนะครับกลับมาในช่วงหลังว่าเกมรับเนี่ยต้องเน้นมากกว่านี้นะครับอาจจะชินกับการเป็นหลังสามในช่วงนู้นมาแล้วมาเป็นหลังสี่กับสเปอร์ปีนี้บอลเนี่ยค่อนข้างดันสูงด้วยนะครับอาจจะรั่วหน่อยก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้ part เกมรับต้องค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันไปนะครับก็ตรงนี้เป็นจุดที่อาจจะดูด้อยไปหน่อยแต่เกมรุกวันนี้เนี่ยถ้าเทียบกับปอโลแล้วก็ถือว่าเติมได้โอเคนะครับแต่อาจจะไม่เท่าปอโลก็เลยดูจะ drop ๆไปหน่อยในวันนี้นะครับคนเด่นเนี่ยจะไปอยู่ที่ฟันเดอร์เฟนแล้วก็ปอโลไปนะครับส่วนวิคาริโอวันนี้ก็ผมว่าตามมาตรฐานของเขานะครับมีเซฟที่ควรทำได้ก็โอเคตัดกลางอากาศก็ไม่ได้เหวออะไรมากในวันนี้นะครับก็ถือว่า ผ่านอยู่ในวันนี้นะครับส่วน part เกมรุกนะครับ part สุดท้ายของสเปอร์วันนี้ก็ยังดูจะ ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับในส่วนของแมดดิสันเนี่ยผมว่าในถ้าเทียบกับสองเกมที่ผ่านมาที่จะดูฝืดๆกว่านี้นะครับวันนี้ยังโอเคขึ้นมานิดนึงในครึ่งหลังนะครับครึ่งแรกเนี่ยยังมึนๆเหมือนเดิมตั้งแต่หายเจ็บกลับมานะครับแต่ครึ่งหลังวันนี้ดูจะเห็นพัฒนาการอะไรต่างๆที่ดีขึ้นนะครับแต่จนแล้วจนรอดก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงท้ายอยู่ดีนะครับก็คงจะไปเลือกสภาพความฟิตนะครับที่ยังไม่เต็มร้อยนะครับตั้งแต่หายเจ็บกลับมาเรียกฟอร์มต่อไปส่วนทางซ้ายติโมแวนเนอร์นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีของเขาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงที่ริชาริสันเนี่ยเจ็บไปเขาก็ฉวยโอกาสตัวเองได้ดีนะครับแต่ก็ ทำเป็นติโมแวนเนอร์นะครับการสร้างสรรค์โอกาสเกมอะไรเงี้ยเขาทำได้ดีแต่พอจะจบสกอร์เองเนี่ยจะไม่ดีนะครับก็เป็นจุดที่เขายังทำไม่ได้ต่อไปตรงนี้แต่ถ้าภาพรวมเกมเนี่ยถือว่าผ่านนะครับต้องเปิดให้คนอื่นยิงถึงจะโอเคสำหรับแวนเนอร์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ย ทางมูริโลเนี่ยเป็นคนสกัดเข้าประตูตัวเองไปนะครับเลยได้อดได้เครดิตแอสซิสต์อีกแล้วนะครับเพราะว่า น่าเสียดายจริงๆแวนเนอร์นะครับเพราะว่าเวลาเปิดเนี่ยมักจะเป็นกองหลังฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองตลอดเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไปส่วนทางจอห์นสันวันนี้ก็ อาจจะเป็นวันที่เงียบอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับเขาจอห์นสันเนี่ยก็จะเป็นคนที่แปลกๆหน่อยนะครับถ้าลงเป็นตัวจริงเนี่ยอาจจะเป็นวันที่เงียบๆแบบนี้นะครับแต่พอลงเป็นสำรองเนี่ยมักจะเป็นทีเด็ดเปลี่ยนเกมเป็นประจำเนี่ยก็จะเป็นซับแบบนี้นะครับเป็นนันจอห์นสันก็ต้องสลับสับเปลี่ยนกันนะครับสลับสเปอร์ในตัวรุกเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีตัวไหนชัวร์เลยในช่วงเวลานี้นะครับแม้กระทั่งซอนเทอร์มินเช่นกันนะครับในวันนี้เนี่ยก็เงียบเช่นกันในการเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับก็มีแอสซิสต์จริงๆนะครับจ่ายให้ฟันเดอร์เฟนแต่ในภาพรวมเนี่ยก็ยังดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในวันนี้นะครับพื้นที่เล่นตรงกลางเนี่ยต้องบอกว่าฟอเรสต์ก็เป็นทีมที่มีทรงดีนะครับในวันนี้ก็เลย ดูจะเลี้ยงใครไม่ค่อยผ่านเลยแล้วก็โอกาสในเกมรุกเนี่ยต้องบอกว่าซอนมีค่อนข้างน้อยในวันนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงที่เกมรุกสเปอร์เนี่ยถ้าเทียบกับต้นฤดูกาลแผ่วไปค่อนข้างมากแต่อย่างดีที่วันนี้เอาตัวรอดไปได้นะครับก็ part สิบเอ็ดตัวจริงสเปอร์ให้พูดก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะครับส่วนฟอเรสต์เนี่ย ก็เอาเป็นมัดรวมไปเลยแล้วกันนะครับ ก็จะมีคนเด่นๆเนี่ยในเกมรับจะเป็นมูริโล ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นกิฟไว้ทำเกมรุกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คริสวูดในตำแหน่งข้างหน้านะครับ มูริโลเนี่ยผมว่าโอเคนะครับแต่ในองค์รวมเกมรับเนี่ยของฟอเรสต์มันก็ยันไม่อยู่นะครับพอสเปอร์มาทุกทิศทุกทางทั้งแบ็คโอลาไอนาวิลเลียมแล้วก็โอมาโอโมบาวิเดเล่เนี่ยก็เอาไม่อยู่นะครับตามสภาพแมตเซลนี่ก็เป็นโกระดับกลางอยู่แล้วนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามี super save อะไรที่เวอร์วังสุดท้ายก็โดนไปสามลูก part เกมรับเนี่ยก็จะดูจะมีมูริโลคนเดียวที่เป็นเพชรนะครับสมคำล่ำลือที่เขาบอกว่าถ้าฟอเรสต์ตกชั้นเนี่ยมูริโลจะเป็นกองหลังที่น่าสนใจในฟอเรสต์นะครับก็ดูจากวันนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าเขาเล่นด้วยเท้าได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับแล้วก็จากที่ช่องเราได้ดูมาหลายๆเกมนะครับก็อย่างวันที่เจอพาเลตเมื่อนานมาแล้วเคยทำกลับไปย้อนดูกันได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะชอบเหมือนกันนะครับมูริโลก็จะเป็นประมาณนี้ ไปนะครับมีคนเดียวจริงๆที่ดูดีในเกมรับส่วนในกองกลางเนี่ยก็ กิฟไว้พอแทงได้อะไรอย่างเงี้ยกูคนเดียวนะครับแต่วันนี้มันก็เป็นบทบาทเกมรับซะเยอะบทบาทเขาก็เลยดูจะน้อยไปนะครับส่วนตรงกลางสองคนเนี่ยก็ดูจะมีช่วงดีแค่ช่วงเดียวคือช่วงที่ทีมดีนะครับแต่พอมันแย่ก็แย่ในองค์รวมนะครับ ส่วนทางปีก โอดอยอิลังกานะครับก็มีดีความหวือหวาอะไรดีนะครับสร้างสรรค์โอกาสป้อนให้คริสวูดได้นะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่าคริสวูดเนี่ย มีความคมก็โอเคนะครับลูกแรกแต่มาเสียเครดิตไปเยอะเลยแต่ลูกที่ยิงแล้วไปชนเสาเอาแทบหักลูกนั้นนะครับคือมันเป็นโอกาสทองมากๆนะครับลูกนั้นนะถ้าเข้าไปคืออาจจะทำให้เกมสเปอร์เนี่ยกดดันหนักกว่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่าทีมสเปอร์เนี่ยก็ไม่ได้เสถียรอะไรในปีนี้นะครับพร้อมที่จะแกว่งได้ทุกเวลาแต่พอลูกนั้นไม่ได้เนี่ยมันทำให้เกมพลิกไปอีกหน้าหนึ่งนะครับพอสเปอร์ยังอยู่ในเกมแล้วมาเร่งในครึ่งหลังนะครับเลยดูจะเป็นวันที่ดู down ไปเลยสำหรับคริสวูดในการพลาดโอกาสทองนี้ไปนะครับก็ถ้าให้ดูในองค์รวมของนูโน่เนี่ยตั้งแต่เขาเข้ามาก็ดูทรงประมาณนี้นะครับแต่ผลการแข่งขันเนี่ยคือไม่ได้ก็ยังเป็นอย่างนั้นต่อไปนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับทางฝั่งฟอเรสต์แล้วก็สุดท้ายนะครับเราก็มาดูตารางคะแนนกันก่อนจากลานะครับสเปอร์แซงทางวิลล่าขึ้นมาอยู่ที่สี่แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีคะแนนเท่ากันเตะน้อยกว่าด้วยนะครับสเปอร์เนี่ยมีเตะสามสิบเอ็ดนัดมีหกสิบ วิลล่าเตะสามสิบสองมีหกสิบแต่ลูกได้เสียตอนนี้สเปอร์บวกยี่สิบแอสตันวิลล่าบวกสิบเจ็ดก็เป็นเรื่องที่ถือว่าดีเลยนะครับสเปอร์ในช่วงนี้ที่เก็บชัยชนะอย่างน้อยนัดนี้เนี่ยควรทำได้ก็ทำได้นะครับแต่หลังจากนี้นะครับหนังชีวิตเลยของสเปอร์เพราะว่าจะเจอแต่ทีมบิ๊กๆทั้งนั้นเลยนะครับไล่ตั้งแต่นัดหน้านะครับเจอนิวคาสเซิลแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยจะมี เจอทั้งอาร์เซนอลนะครับเชลซีมีท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเนี่ยถือว่าจะยาวๆเลยนะครับเบรกยากของสเปอร์ตรงนี้ก็ถือว่าการเก็บตรงนี้ได้ก่อนเนี่ยเป็นอะไรที่ดีแล้วนะครับเพราะว่าไปเจอศึกตรงข้างหน้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะเก็บได้เท่าไหร่นะครับสำหรับสเปอร์แล้วก็ต้องไปลุ้นแบบวิลล่ากับแมนยูเงี้ยต่ออีกด้วยนะครับว่าเขาจะหลุดอะไรเกมไหนบ้างตรงนี้สเปอร์ผ่านเบรกที่ดีไปแล้วก็ต้องมาดูกันว่าเบรกที่ยากต่อไปเขาจะทำได้หรือไม่นะครับเรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายที่ หินสุดๆเลยสำหรับนาแอนนะครับแต่ก็เชื่อว่าจะมีแก้ม ขออภัยนะครับไม่ใช่แก้มมีมีแต้มนะครับ ในเกมแบบใหญ่ๆเงี้ยได้สักเกมแน่นอนนะครับผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าบอลของสเปอร์เนี่ยมันดูสนุกอยู่แล้วแล้วก็หวังแบบเกมบุกของเขาก็คิดว่าน่าจะกลับมาได้นะครับซอนเนี่ยเวลาเจอทีมที่หรือว่าใหญ่ๆเนี่ยเขามักจะผลงานได้ดีประจำนะครับน่าจะมีเซอร์ไพรส์สักเกมแน่ๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับสักเกมอย่างน้อยเนี่ยมีแน่นอนนะครับส่วนทางฝั่งของฟอเรสต์เนี่ยต้องบอกว่าหนีตกชั้นน่าจะยาวจนถึงท้ายฤดูกาลนะครับกับหกนัดที่เหลือเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ถือว่าแต้มเท่าฟอเรสต์ขอขออภัยนะครับแต้มเท่าลูตันทาวน์ เตะเท่ากันด้วยนะครับสามสิบสองนัดมียี่สิบห้าคะแนนแต่ลูกได้เสียเนี่ยยังดีกว่าเพราะว่าลบแค่สิบหกส่วนลูตันเนี่ยลบยี่สิบนะครับเนี่ยก็น่าการโดนตัดแต้มของเขาเนี่ยทำให้ต้องมาเหนื่อยแน่นอนนะครับในช่วงท้ายแบบนี้แล้วโปรแกรมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ วัดอะไรไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับตัวเองเลยนะครับทั้งฟอเรสต์แล้วก็ลูตันว่าใครเนี่ยจะเรียกฟอร์มแล้วก็ความแบบความฮึดในช่วงท้ายเนี่ยขึ้นมาในช่วงท้ายฤดูกาลได้ดีกว่ากันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะครับสำหรับการคุยหลังเกมในคู่นี้ขอจบที่เป็นประมาณตรงนี้ไปนะครับถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ